สวัสดีค่ะบัดนี้เป็นวันที่1ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นครั้งที่10เป็นวันที่สิบ ที่ข้าพเจ้าสิรินทิพย์ลีลาประเสริฐรหัส3-4-2จะขอถวายเสียงสวดสาธยาประสูตริพระปะริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน สมันตาจักกวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมมังมุนิลาชสาสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจะรปเปคิริสิคารัตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตารวนคะหาเนเคหวัทุมหิเคเตภุมมาจะยันตุเทวาชราธราวิสเมยักขะกันทัพพนาคาติดทันตาสันติเกยัง มุนิวรารวัจจานังสาธวเมสุนันตุธรรม,มสวาณ a g a r อายมพัทันตาธรรม,มสวาณ a g a r อายมพัทันตาธรรม,มสวาณ a g a r อายมพัทันตา Namo tasa bhagavato arahato sama sambuddhasa Namo tasa bhagavato arahato sama sambuddhasa Namo tasa bhagavato arahato sama sambuddhasa พุทธังสารังคาชามิธรรมมังสารังคาชามีสังขังสารังคาชามีทุติยามปีพุทธังสารังคาชามีทุติยามปิธรรมมังสารังคาชามีทุติยามปีสังขังสารังคาชามีตติยามปีพุทธังสารังคาชามีตติยามปิธรรมมังสารัง คาชามิตติยามปิสังขังสารนังคาชามินัติเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสทิเตโหตุสัพพะทานัติเมสารนังอันยังธรรมโมเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพธานาทิเมสารังอัญยังสังโฆเมสารังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพธา